อันนี้เป็นผลฝรั่งฮาวายบิวมองนะครับ ที่สุก คาต้นนะครับ สุกคาต้นก็ ใช้ถุงคาร์บอนห่อไว้นะครับ อันนี้ก็กำลังออกลูกมาอีกนะครับ ผมมีอยู่สองต้นนะครับ เป็นต้นทดลองปลูกนะครับ บอกเป็นฝรั่งสายคั้นน้ำ ที่อร่อยนะครับ ก็เลยลองเอามาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ อืม ออกเปรี้ยวๆนะครับ เนื้อสวยนะครับ เอาไปคั้นน้ำ สกัดเย็นน่าจะอร่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นฝรั่งฮาวายบิวมองนะครับ ผมก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะครับ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ได้ยินชื่อนะครับ ก็เลย อยากเอามาลองปลูกดูนะครับ ฮาวายบิวมองนะครับ สีสวยนะครับ แดงออกมาข้างนอกเลยนะครับ เอามือไปจับหล่นจากขั้วเลยมันสุกนะครับ เดี๋ยวจะขยายเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ คั้นน้ำกินนะครับ วิตามินซีนะครับ ฮาวายบิวมองนะครับ นี่นะครับฮาวายบิวมองก็หนังสุกคาต้นนะครับ ก็จะออกสี แดงๆออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เดี๋ยว อืม นี่มีกลิ่นกลิ่นหอม ของฝรั่งขี้นกเลยนะครับนี่ เออ ฮาวายบิวมองนะครับ สวยดีนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ฝรั่งสายคั้นน้ำนะครับผม ดูดิ แดงมาข้างนอกเลย